ไฟส่องป้ายทะเบียนขาดนะครับ ก็ จะพามาเปลี่ยนง่ายๆ เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อน บีบขั้วไฟออกนะครับ แล้วก็ หมุน ก็มีหลอดไฟใหม่ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ วิธีเอาออกก็ ขยับเลย ค่อยๆขยับนะฮะ ปึ๊บ ออกมาแล้ว แล้วก็ ใส่อันใหม่เข้าไปปึ๊บ แค่นี้ครับ แล้วก็ไปประกอบคืน ปะ ด้านกว้างนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ ปึ๊บ ที่มีร่องมีบ่าของมันอยู่ แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกาครับ มันจะดังแกรก เสียบขั้ว พับ อ่ะเดี๋ยวลองไปเทส ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ